รูปสังขารถึงการเกาะโมยเสียงสุนด้วยความอนิจจัง งามและโคตรเชื้อวงมนุษย์สังสติอยู่ยังโลกาแหล่งลา บ่ดับบ่สูญบุญกุลจื้นหน้าเปียทิวางวันมาดมือ นาน โต พนาโต ฟังลา ฟัง ลาง ตานตั้งหลาย ตังยิ่งใจ ให้น้อย ก้อยเป็นใจ นี้ เรียบร้อย แล้วก็ ได้ ฟัง สังกัดจังก้อยตั้งใจฟัง ดีๆ ถูกต้อง เป็นจิตใจ ให้อ่อน น้อม กูน้อย ยิ่งใจ ฟังอาตมาจะไข ว่าที และบนบานแต่ น้อย แต่ น้อย เรื่อง สงสาร ว่าสงสารนี่นามันแต่งตั้งสัตว์ใหญ่น้อย แบ่ง ตาม ไว้ เพราะว่าเกินมา แล้ว ก็ย่อมจางตาย ตาย ไป อาเหตุนี้ศรัทธา อย่าได้ พมาทเลลา สัง จุงเอาศีลธรรมนี้นา เป็นมากามากาเตียวไต ส่องเจง คือสมดังกำบังกำผ่านธนา ใน โลกนี้และโลกหน้า ทลามังหาเดลปานเล ดิง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตมังคละมุตตะมันติติ ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่เพิ่งที่อาศัยของเฮาตั้นตั้งหลาย ขอถวายความเคารพพระอาจารย์อินจันทร์ กันตจารีเจ้าอาวาสวัดจังกำพร้อมพระภิกษุสามเณรจุตนจุองค์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ขอเจริญพรมายังคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายผู้มีใจเป็นบุญกุศลทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพได้รับอาราธนานิมนต์จากเจ้าภาพ ได้มาเทศเทศนาธรรมในค่ำคืนนี้ เป็นการพรรณนาสัจธรรมคำสอน ขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการเผยแผ่หลักธรรมแนะนำหลักศีล เพื่อศรัทธาท่านทั้งหลายนั้นได้ยินหลักศาสนา สร้างศรัทธาในการปฏิบัติ บอกว่าจะเป็นการฟังเรื่องใหม่วิจัยเรื่องเก่า บรรเทาข้อกังขาพัฒนาความคิดจิตของเฮานั้นจะได้แจ่มใส เหมือนพระพุทธเจ้าของเฮาตรัสไว้ว่าสุสุสังลภเตปัญญัง การฟังด้วยดีนั้นย่อมได้ปัญญา ปัญญาจะเกิดขึ้นได้นั้นหนึ่งฟังจากครูสองดูจากตำราสามฟังพระธรรมเทศนา สี่สนทนากับพระห้าบาระการปฏิบัติ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราจะได้สติเกิดปัญญารู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ถ้ามีปัญหาอย่างเกิดขึ้น เราสามารถจะแก้ได้ เหมือนนกที่หันฟ้าป่าที่หันน้ำไส้เดือนที่หันดิน ศรัทธาท่านทั้งหลาย ในค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืน คืนสุดท้ายของการบำเพ็ญกองการกุศลที่เราจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น ไปหายังคุณแม่นางนานฟูอายุห้าสิบเก้าปี ปรากฏนานท่านนามท่านเจ้าภาพในค่ำคืนนี้อันมี คุณพ่อเจริญชัยวงศ์พร้อมกับสมณศรัทธามูลศรัทธาผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน ศรัทธาท่านทั้งหลายสมัยคุณแม่นั้นเปิ้นยังมีชีวิตอยู่ เปิ้นก็ได้สร้างคุณงามความดีหลายอย่าง ถ้าเราจะโอ้ถึงบอกว่าการบ้านการจองการวัดการวา คุณแม่ก็บ่เคยละบ่เคยลืม เป็นทั้งต้นแบบต้นทุนต้นคิดเพื่อกับลูกกับหลานที่เราได้หันกัน จะได้ก็ตามศรัทธาท่านทั้งหลาย เรามาคิดถึงความดีของแม่ที่ได้จากหมู่เราไป อย่างน้อยเราก็มาระลึกนึกถึง สิ่งดีๆงามๆที่เราเคยอยู่ด้วยกัน บานตุเจ้าจะได้สวดวันพุธเนี้ย ที่ว่าอะทาสิเมอากาสิเมยาติบิตาสขาจเม อาทาสิเมเนี่ยเปิ้นได้ฮื้อแล้วแก่เฮา อาทาสิเมเนี่ยเปิ้นได้ทำแล้วแก่เฮา ญาติเปิ้นเป็นญาติของเฮา มิตะเปิ้นเป็นมิตรของเฮา สหสหายเปิ้นเป็นสหายของเฮา ที่เฮามาร่วมบุญร่วมกุศลกันในค่ำคืนนี้เฮาก็มีห้าอย่างด้วยกันที่อาตมาภาพอู้ไป ศรัทธาท่านทั้งหลายถ้าเฮาอู้ถึงคุณงามความดีของคุณแม่นั้น เฮาอู้จะได้ก็บ่หมดบ่เสี่ยงเพราะว่าอย่าง ที่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์เปิ้นกล่าวไว้ว่าจะเอาภูเขาเนี้ยมาเป็นดินสอ จะเอาน้ำมหาสมุทรมาเป็นน้ำมึก เอาท้องฟ้ามาเป็นกระดาษจารึกเรื่องคุณงามความดีของคุณแม่นะจะได้ก็บ่หมดบ่เสี่ยง เฮาก็ได้มาหันคุณแม่ ที่เฮาได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันบางครั้งก็เป็นญาติบางครั้งก็เป็นเพื่อนเดียวเซียวฮัก บางครั้งก็เป็นคนหูจักมักคุ้นกับลูกกับหลานก็ดี อย่างใดก็ตามศรัทธาท่านทั้งหลายถ้าเฮาอู้ถึงความตายเนี่ย ไผก็ตึงไม่อยากให้เกิดบอกว่าอาตมาภาพตุปีตุน้องศรัทธาท่านทั้งหลาย แต่มันเป็นสัจธรรมความจริงของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไป สิ่งที่เราจะทำเนี่ยทุกวันเนี่ยก็คือหน้าที่ของเรา เหมือนครูบาอาจารย์นักปราชญ์เปิ้นกล่าวไว้ว่า หน้าที่ของชาวประมงก็คือหาปลา หน้าที่ของพ่อค้าก็คือหากำไร หน้าที่ของศิลปินก็คือสร้างศิลปะ หน้าที่ของพระก็คือสอนมนุษย์ หน้าที่ของชาวพุทธก็คือสร้างคุณงามความดี เฮามาร่วมบุญกุศลกันนี้เฮาก็มาร่วมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปหาอย่างคุณแม่คุณแม่นาง นานฟูที่ได้จากหมู่เฮาไปเฮามาลึกนึกถึงคุณแม่ ความเป็นลูกนั้นเฮาก็ได้มาคิดถึงกับข้าวที่แม่เคยป้อนเฮามาคิดถึงที่นอนที่แม่เคยปู เฮามาคิดถึงที่อยู่ที่แม่เคยจัดหา เฮามาคิดถึงการศึกษาที่แม่เคยส่งห้ำส่งเฮียน จาลวงสุดนั้นเฮามาคิดถึงชีวิตที่แม่มอบมือเฮามา อย่างใดก็ตามศรัทธาท่านทั้งหลายชีวิตคนเฮาที่ดำเนินกันทุกวันนี้ก็เพราะหน้าที่ ที่เฮาจะต้องทำกัน เป็นละครเรื่องหนึ่งที่เฮาอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน บอกว่าจะเป็นเหมือนนักปราชญ์เปิ้นว่าอันโลกนี้คือโรงละคร อันท่านนิกรเราท่านเกิดมา ต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีลับมีล้างมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลาเหมือนคุณแม่ได้ทำหน้าที่ อย่างดีที่สุดแล้วก็จากหมู่เฮาไป จากบุญไปสู่บุญ ศรัทธาท่านทั้งหลายอาตมาภาพก็จะยกสาระข้อคิดในธรรมะ เพื่อศรัทธาท่านทั้งหลายได้ฟังสักเล็กสักน้อย ในการที่เราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันเพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญไปหายังคุณแม่นาง นานฟูชีวิตคนเฮาเนี่ยที่มาให้กำลังอกกำลังใจ ในทางพระพุทธศาสนานั้นเพิ่นกล่าวไว้ว่า หน้าการที่เฮามาให้กำลังอกกำลังใจกันมีอยู่ด้วยกันสี่อย่างด้วยกันหนึ่ง เฮามาให้กำลังกาย ที่เฮามาช่วยกันนะหูข่าวว่าแม่จากไป เฮาก็มาจัดตี้จัดตางจัดโต๊ะจัดเก้าอี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน เพื่อให้จัดงานของคุณแม่ด้วยแห่งกายของเฮา แล้วอันที่สองเฮาก็มาให้กำลังใจ บอกว่าจะเป็นลูกบอกว่าจะเป็นหลานบอกว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เฮามาให้กำลังอกกำลังใจกัน เฮามาให้ คนที่อยู่ตั้งหลังเนี้ยได้สู้ชีวิตในการดำเนินชีวิตต่อไป แล้วอันที่สามนั้นก็คือกำลังทรัพย์ การเป็นการตายเนี่ยเป็นงานที่เฮามาได้ตั้งตัว เฮาฮู้วันเกิดแต่เฮาบ่ฮู้วันจากไปเฮาก็มากึดถึงหาคุณแม่เฮามาร่วมกัน ร่วมบุญกันคนละเล็กละน้อยตามจิตเจตนาศรัทธาท่านทั้งหลาย เพื่อเฮาที่จะได้แบ่งเบาภาระเจ้าภาพ ในในแต่ละคืนในแต่ละวันก็ตาม แล้วอันที่สี่นั้นคือกำลังสติปัญญาคนเฮาเก่งบ่ใช่เหมือนกัน บางคนก็เก่งเรื่องการจัดโต๊ะจัดตังบางคนก็เก่งเรื่องการแปลงดอกแปลงดวง บางคนก็เก่งเรื่องการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้จัดอย่างก็ตาม แต่อย่างใดก็ตามศรัทธาท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพก็ได้นำสาระนำข้อคิดมาให้ศรัทธาท่านทั้งหลาย ในการดำเนินชีวิตก็ดีในการทำอะไรอย่างก็ตาม ชีวิตคนเฮานะศรัทธาท่านทั้งหลายเมื่อเกิดมาแล้ว มันก็เป็นวัฏจักรเป็นธรรมดาตั้งแต่น้อยจนเฮาใหญ่ขึ้นมา ความตายเนี่ยก็มีอยู่ทุกช่วงของชีวิตเฮาตั้งแต่เฮาเกิดมาเป็นทารก เฮาตายจากทารกเฮาก็ มาเป็นวัยหนุ่ม เฮาตายจากวัยหนุ่มวัยสาวก็มาเป็นวัยทำงาน เฮาตายจากวัยทำงานเฮาก็มาเป็นวัยชราตายจากวัยชราก็ตายจากบุญไปสู่บุญอันนี้มันเป็นวัฏจักรของชีวิตเฮาทุกคนที่เฮาห่านกันเป็นประจำ อาตมาภาพจะยกนิทานสาระข้อคิดในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นกำลังใจในการสู้ชีวิตของศรัทธาท่านทั้งหลาย ศรัทธาท่านทั้งหลายในสมัยก่อนนั้นก็มีเรื่องราวอยู่ว่า มีเศรษฐีคนหนึ่งนะมีพระราชาได้เดินประพาสเมืองไปในแพะในป่า ไปหันหนูตายตัวหนึ่งโอ้ยกขึ้นมา ใครบอกให้คนทั้งหลายว่าเนี่ยถ้าเราได้หนูเนี่ย ใครได้หนูตัวนี้ไปจะได้เป็นเศรษฐีในอนาคตเนอ ในเมื่อพระราชาอู้อย่างอั้นเป็นสัจจะเป็นความจริงที่พระราชายึดถือมาตลอดแต่มีจุลมานพคนหนึ่งได้เดินตาเดินทางมา หันหนูตายได้ยินพระราชาเพิ่นกล่าวไว้ ก็ได้นำหนูตายเนี่ยมาพิจารณาเอ๊ะมันจะลอยแต่ก็หา มันจะเป็นอย่างที่พระราชาอู้ก็หา กำหนูเดินไปเดินมาแล้วก็ไปหา มียายคนหนึ่งเพิ่นอยากซื้อหนูพอดีเพื่อจะให้เป็นอาหารแมว โอ้ เพื่อจะได้ทำกับข้าวกับปลาให้แมวกิน ก็เลยฮ้องจุลมานพนะกะโอ้จุลมานพ ขอซื้อหนูได้ก่อ จุลมานพก็เอาหนูเนี่ยยื่นให้คุณแม่แม่ก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งเล็กๆน้อยๆอยู่มาวันหนึ่ง จุลมานพก็มีไอเดียมีความคิดมีสติปัญญาก็ได้นำหนูดูฮะก็ได้นำเงินตัวนั้นไปซื้อน้ำอ้อย เอามาแจกจ่ายให้คนสวนที่อยู่ขายแปลงสวนยะดอกก็ดีเนี่ยอย่างก็ตาม โอ้ ซื้อน้ำซื้ออย่างมาสู่กัน บางคนบางท่านก็เอาดอกฮื้อบางคนบางท่านก็ได้เอา ปัจจัยฮื้อเอาเงินฮื้อจุลมานพก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก็ได้นำคิดพิจารณา ว่าเนี่ยเงินเนี่ยเราอย่าไปแปลงแหมคิดอยู่ในใจ อยู่มาวันหนึ่งนะในหัวในเมือง ไปหาลมหลวงปัดมาเอาปัดหั่งหั่งหั่งอ่ะ โอ้ลมหลวงปัดมาต้นไม้หน้าพระราชวังน่ะล้มละเนระนาดโก้นไปทสปะสเปด อาเสนาอามาตย์ตั้งหลายคิดว่าเนี่ยโอ้เขาจะเอาเนี่ยใดนี่เอาไม้หมูนี่ไป จุลมานพก็ได้คิดไอเดียว่าโอ้เขาจะเอาต้นไม้เนี่ย ก็เลยแป่งน้ำน้ำอ้อยน้ำอย่างต่างๆนานาไปแจกให้ละอ่อนที่อยู่ในบ้านในจอง คิดว่าเนี่ยถ้าเราเอาน้ำเนี่ยให้ละอ่อนเนี่ยละอ่อนก็ต้องมาช่วยเรา ได้เอาน้ำไปแจกเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ละอ่อนทั้งหลายเนี่ยไปช่วยกับคนไม้ เพื่อจะเอาเนี่ย เอา นะเอาไม้หมู่เนี้ยเอาไปให้คนปั้นหม้อ ก็เอาคนกันคนละเล็กละน้อยช่วยกันจนประมดพอเสี่ยงหน้าพระราชวังเอาไปขายให้คนปั้นหม้อได้เงินมาแห่งก้อนหนึ่งจนนักหนาปาป้านพอสมควร แล้วก็มีการคิดต่อไปว่าเนี่ย แห่งในวันตั้งหน้าเนี่ยจะมี พระราชาเป็นพ่อค้าจากเมืองอื่นเข้ามาเมืองเฮา เพื่อนจะเอาม้ามาห้าร้อยตัวจุลมานพคิดหันตานว่าเนี่ย เออเขาต้องไปซื้อหญ้าละกับเจ้าบ้านเจ้าจองก็ไล่ไปกวาดซื้อหญ้ากับเจ้าบ้านเจ้าจองหมดเรื่องประมดปอเสี่ยง เพื่อเจ้าของม้าพ่อกามา ก็อยากจะซื้อหญ้าให้ม้าตัวเก่ากินก็บะจ้างหญ้าใด ก็ได้เอา ไปถามเจ้าบ้านว่าเนี่ยโอ้ขอซื้อหญ้าได้ก่อเอาไปให้ม้าเขากิน โอ้บ่ได้เนอะเพราะว่าจุลมานพเนี่ยซื้อไปละ ซื้อไปประมดบ้านบดจองจากนั้น พ่อกาแม่กาที่ต่างบ้านต่างเมืองละก็ได้ไปซื้อหญ้ากับจุลมานพจนประมดประเสียง ตอนสุดท้าย <coughs> ด้วยหนูตัวเดียวเนี่ย ทำให้จุลมานพเนี่ยได้เป็นเศรษฐีเนี่ยศรัทธาท่านทั้งหลาย ด้วยความดีความงามพระราชาเนี่ยก็ยกลูกสาวให้ ด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยการมุ่งมานะ ทำให้กำลังอกกำลังใจให้มีการพัฒนาตัวเก่า ชีวิตคนเฮาเมื่อเกิดมาเนี่ย เฮาก็ต้องมีกำลังอกกำลังใจในการสู้ชีวิตทำหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดอาตมาภาพก็ฝากสาระ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้ศรัทธาท่านทั้งหลายเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในการทำหน้าที่ของเฮา บ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางวัฒนธรรมประเพณีที่ศรัทธาท่านทั้งหลายพี่น้องชาวไทยก็ดี ได้นำวัฒนธรรมมาใช้ในทางเหนือของเฮาทางล้านนาของเฮาก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาบุญหลากหลายวัฒนธรรมอาตมาภาพก็ขอชื่นชมทุกคนทุกท่าน ที่ได้นำสาได้นำวัฒนธรรมต่างๆมาเผยแพร่ ที่ให้เป็นสิ่งที่ชาวโลกต้องได้ดูได้มีความประทับใจในสิ่งต่างๆ เอาละศรัทธาท่านทั้งหลายลำดับต่อไปอาตมาภาพ ก็จะได้ ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ นางนานฟูอายุห้าสิบเก้าปีเพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดีที่งามอาตมาภาพก็เทศมาพอสมควรแก่กาลเวลา เพื่อจะได้น้อมนำเอาสาระข้อคิดให้สดาท่านทั้งหลายขึ้นต้นบาลีว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคละมุตตมันติ การบูชาบิดามารดาเนี่ยเป็นอุดมมงคลอย่างยิ่งลำดับแล้วอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญแห่งครั้งหนึ่ง กับเจ้าภาพในค่ำคืนนี้อันมีคุณพ่อเจริญชัยวงศ์พร้อมกับสมณศรัทธามูลศรัทธาผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านลำดับต่อไป ของศรัทธาท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจให้คุณแม่นานั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีที่งาม อ นิจจังบ่เตียงมัน กา ยัง กายกามเกิน พินนาง เงียงความ ตายเป็นเกินกายกามพิษแพงไป เฮย คือดังลุก ปัดน้ำ ถอกแล้วตั้งแถม เสียงสารเสียงแหบแห้ง โหยหา เสียงพิลาม เวทนา ลำไห้ เสียงลูกหลานเลนวอนโศ กัง เสียงยาตีหิวหอดลาย ตุงกะเวนเวทนา ขออัญเชิญ เทวบุญ เทวดา นำดวงวิญญาณของแม่นางนานฟู ขึ้นสู่สวงสวรรค์วิมานแม่น และนาง อาตมาภาพได้เทศเทศนาธรรมมาปอสมควรแก่กาลเวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเส สาธุสาธุสาธุ